ครับพี่น้อง พูดถึงเคยลงเพลงมาตั้งหลายปีนะครับพี่น้องเนาะ ก็เลย อยากเอา ในสิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวนำกันครับทอดหมู ก็พูดถึงว่าก็เคย ลงเพลงไว้กับอาจารย์สนั่นเนาะครับเนาะ อาจารย์สดันคุยเงินเพิ่น ก็เป็นการร้องเพลง กินกินเหล้าเมายานำกันก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ดอกครับ ก็เลย ต่อไปนี้ก็ว่าสิอยาก ลงสิ่ง ที่มีความรู้ครับคาทันษาชีวิต ของการทำมาหากินครับ ของช่างแหน่ของ อ่า การรับจ้างรับเหมาครับงานฝีมือครับถ้าใครอยาก อ่า มีความรู้เพิ่มเติมในงานช่างครับวันนี้ก็เอิ้นว่าคงจะได้ พ้อกันบ่อยครับทาง YouTube เดี๋ยวมีหยังต่างๆก็จะได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะต่อไปเพราะว่า ปัญหาของช่างมันมีหลาย เพราะว่าสิเป็นการทำงานแล้วนะครับถืกผู้รับเหมาโกงแน่ครับ บ่ว่าสิเป็นการทำงานแล้วความรู้ช่างบ่เพียงพอ ทำงานได้บ่ดีครับ มันเลยมีปัญหาในการที่ อ่า รับเงินกับผู้รับจ้างหรือผู้ว่าจ้างบ่จ่ายเงินหรือผู้รับ ผู้ ผู้รับจ้างบ่ได้เงินครับ ผู้ว่าจ้างบ่ยอมจ่ายเงินแบบนี้นะครับปัญหาโลกแตกครับพี่น้อง มันบ่หวาดบ่ไหว ก็เลย มาฮอดตอนนี้ครับโดยที่ อ่าทาง กับผมเองนี่ครับกับมีความรู้ความสามารถทางด้านช่างครับก็เลยอยากเอา ส่วนนี้มาแชร์กับพี่น้องช่างนำกัน ครับมีหยังม่วนๆก็ สิมาลงให้พี่น้องเบิ่งครับคือจังมื้อนี้แหละครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวทอดหมู <laughs> ทอดหมูเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการ สตาร์ทนะครับแต่ถึงกับว่าแม่น เชฟกระทะห่างกับพ่อมีฝีมืออยู่ครับในการอ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ได้เพราะว่า คันบ่มีฝีมือคือว่าแหละครับแต่ละคนครับ เลี้ยงลูกบ่ใหญ่หรอกนะครับเนาะต้องขอชื่นชมบุคคลที่ อ่า เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้นะครับ หรือแม่เลี้ยงเดี่ยวครับก็แสดงว่าเพิ่น เป็นคนที่มีฝีมือ อ่า ในการเฮ็ดอาหารนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามีหยังก็ เรียกว่าก็คือ ทักมาครับ อันใดที่รู้จักก็สิได้ตอบให้ เรื่องต่างๆครับเรื่องการทำงานขัดข้องเรื่องที่ว่า บ่เข้าใจตรงนั้นตรงนี้อันใดที่ผมเข้าใจผมก็สิช่วยตอบนะครับเนาะ ปัญหาหลักๆก็คือการโกงนะครับการโกงครับ